ขั้นบันไดเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะคะ ทุกคนก็ ถือว่าหอบกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาผิดที่จ้า แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ สวยมากทุกคน แต่บรรยากาศตอนนี้คือร้อนมาก บ่ายโมงครึ่ง นี่นะคะ เราถึงแล้ว นี่ จุดเช็คอินที่ต้องมาก็คือมาแล้ว สรุปก็คืออยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงเช้าเนาะ เรามาเช็คอินที่แรกนะคะ ที่ถ้ำบาตูค่ะทุกคน ที่ถ้ำบาตูนะคะ เป็นศาสนสถานนะคะ ของศาสนาอินดูนะคะทุกคน แล้วก็มีพระขันธกุมารองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้าเลยค่ะทุกคน นี่ นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากทุกคน ทัวร์ลงเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนถ้ำนะคะ ขั้นบันไดเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะคะ ทุกคนก็ ถือว่าหอบกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็คือมีลิงเยอะมากทุกคนก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ลิงกันเนี่ยจะอยู่ตามข้างทางแบบนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังของกันด้วยนะคะ ทุกคน นี่ วิวด้านหลังนะคะ ไปค่ะ หอบเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศด้านบนมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วเนาะกลับไปพักผ่อนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มหิวค่ะ เราก็มาเดินกันที่ Jalan Petaling Street นะคะทุกคนซึ่งอยู่ถนนถัดมาตรงโซนด้านหน้าของโรงแรมเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเดินมาประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่นะคะจะคล้ายๆประตูน้ำบ้านเราเลยค่ะทุกคนมีทั้งกระเป๋านาฬิกาเสื้อผ้าแว่นตาหมวกนะคะ คือของช้อปปิ้งเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะมีพวกสตรีทฟู้ดค่ะทุกคน รสชาติอาหารสตรีทฟู้ดที่นี่เนี่ยก็คืออร่อยเลยนะคะทุกคน เราชอบมาก แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเดินเล่นมาเดินทานอาหารกันเยอะมาก ก็ค่อนข้างที่จะครึกครื้นกันเลยทีเดียวจ้า ฮัลโหลทุกคนเช้าวันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ชิลๆนะคะ ตะลอนตะลอนไปเรื่อยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ตะลอนตะลอนก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราก็จะไปถ่ายที่ตึกแฝดนะคะ แล้วก็ชิลๆวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากไปนั่งคาเฟ่เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้าที่คาเฟ่นะคะ แล้วก็ไปห้องสมุด แล้วก็ไปสวน เค แอล ซี ซี นะคะ แล้วก็ไป ตึกเอ่อจัตุรัสอะไรสักอย่างนะคะ เป็น เป็นตึกอะไรอ่ะ จะจะมักอะไรสักอย่างเออทุกคนเดี๋ยวเราค่อยบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ยรอแก๊ปก่อนจริง ๆ ก็ ระยะทางไม่ได้ไกลนะทุกคนเดินก็ประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ว่า ตอนเช้าเนี่ยขอทำเวลาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอะไรยังไงจะเดินจะอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอแก๊ปอยู่นะคะ นี่ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ ร้านชื่อว่า Breakfast Spot นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราทานบ้าง เย้ทุกคนเรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าอาหารเช้าอ่ะอร่อยมากทุกคนราคาก็ แบบ feel แบบร้านคาเฟ่ทั่วไปอ่ะก็ หลักร้อยนะคะ ก็ถือว่าอร่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านคาเฟ่ด้วยนะคะ แต่เราเลือกเลือกร้านแรกเนาะเพราะว่ามันมีอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นแบบ feel แบบ เค้กอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่มีอาหารเช้านะคะ ก็ จุดต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือ ร้านหนังสือนั่นเองนะคะ เป็น BookXcess นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะคะ เราใช้วิธีการเดินค่ะทุกคนใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนก็ไม่ไกลมากนะคะ เดี๋ยว ถึงแล้วยังไง เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เอาละค่ะทุกคนจุดเช็คอินที่เราบอกไปนั่นก็คือ BookXcess ใช่ไหมทุกคน แต่ทีนี้เนี่ยหมุดอ่ะมันมาปักตรงนี้จ้า BookXcess ที่ LaLaport นะคะทุกคนแต่ที่เราจะไปอ่ะมันเป็น BookXcess ในโรงภาพยนตร์เก่าอ่ะ ทุกคนที่เขามากันอ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาผิดที่จ้า แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ แล้วพอเราเปิด map อะทุกคนไอ้ BookXcess ที่เราจะไปอ่ะมันอยู่หลังโรงแรมเรานิดเดียวเองนะคะ ก็เดี๋ยวพอเราเดินข้างในนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็นั่งรถไฟฟ้านะคะ ไปลงสถานี ปีตา เซนีอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนเป็นสถานีอยู่หลังโรงแรมของเราเลยทุกคนก็เดี๋ยวยังไงเราไปเดินเล่นข้างในนี้ก่อนละกันนะคะ ไหนๆก็มาแล้วข้างนอกก็ร้อนด้วยมาตากแอร์ข้างในก่อนละกันนะคะ
ทุกคน LaLaport เนี่ยจะเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนาะซึ่งตัว BookXcess ที่เราปักหมุดมาเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากที่เราทานอาหารเช้าเลยทุกคน ซึ่งจากที่เราเดินมา Breakfast Spot เนี่ยเราใช้เวลาในการเดินเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่ระหว่างเดินเนี่ยเราจะต้องข้ามถนนซึ่งมันเป็นเลนแบบ สี่ห้า เลนเลยทุกคนต้องระมัดระวังในการข้ามถนนมากๆเลยนะคะ ข้ามมาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับห้าง LaLaport นะคะ แล้วก็ BookXcess เนี่ยจะอยู่ด้านบนเนาะทุกคนก็คือเดินขึ้นชั้นสองมาเนี่ยก็จะเจอเลยนะคะ ที่นี่นะคะมีหนังสือที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยทุกคนคือเราเนี่ยได้หนังสือแนวเพลงมานะคะ สองสาม เล่มเลยทุกคนน่าสนใจมากๆ แล้วก็มีภาพวาดของศิลปินนะคะ มาโชว์ให้เราดูด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีหลากหลายมุมให้เราแบบสนใจมากๆทุกคน แล้วก็นี่เลยค่ะ มีตัวตุ๊กตาดิสนีย์นะคะ ตั้งตามจุดต่างๆ ให้เราสามารถถ่ายรูปได้เนาะ แล้วก็มีมุมเปียโนตรงนี้นะคะ เราก็ไปแอบเล่นนิดนึงเนาะ แต่ก็คือเล่นไม่เป็นหรอกทุกคนก็ เอ่อ ได้ภาพได้คอนเทนต์ไปนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถปักหมุด BookXcess LaLaport ได้นะคะ ทุกคนน่าสนใจมากๆ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากออกจากที่ LaLaport นะคะ เราก็นั่งรถมาตรงเอ่อ Merdeka Square นะคะ ทุกคนก็สวยมากทุกคนแต่บรรยากาศตอนนี้คือร้อนมากบ่ายโมงครึ่งนี่นะคะเราถึงแล้วนี่เดี๋ยวห้องสมุดไอ้ตรง BookXcess ที่เราจะไปอ่ะเดี๋ยวเราค่อยแวะขากลับเย็นๆอีกทีนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงแรมเนาะไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพตรง Merdeka Square กันก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน วิวตอนกลางวันสวยมาก นี่ไม่รู้ว่าเขามีเทศกาลอะไรหรือเปล่านะ เห็นแบบเหมือนปิดถนนนะคะ แล้วก็นี่สวนสาธารณะนะคะทุกคนเย้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินเล่นกันอยู่นะคะ อยากจะบอกว่าด้านหลังของเมอร์เดกานะคะ เป็น River of Life นะคะ เป็นการบรรจบกันของสองแม่น้ำนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราเดิน survey ก่อนนะทุกคนเราร้อนมาก ถ่ายรูปออกมาคือแบบแสงมืดมากนะคะ คือแดดมันจ้าเกินอ่ะ ถ่ายรูปไม่สวย นี่ทุกคนด้านหลังเป็นมัสยิด สวยจัง นี่ทุกคนแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดของตึกนะคะเดี๋ยวเรา survey ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยหามุมถ่ายรูปนะคะ ทุกคนเราเดินมาไม่ไกลนี่ จะเจอร้าน ไม่เชิงคาเฟ่นะคะ แต่เป็นร้านแบบนั่งชิลแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวนี่เลยฝั่งตรงข้ามแบบนี้ ระหว่างรอแดดร่มอีกสักเล็กน้อยนะคะ นั่งชิลๆกินน้ำเย็นๆก่อนนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเราถ่ายรูปเก็บภาพมาแล้วนะคะ แต่ก็คือแบบอากาศยังร้อนมากเลยนะคะ นี่ทุกคนเราหันมาเห็น โรงแรมของเราอยู่ตรงนี้นี่เองคือใกล้มาก แล้วเราดูแมพเมื่อกี้ก็คือห้องสมุดก็คืออยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะทุกคน ไม่เป็นไรถือว่า เป็นประสบการณ์นะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไป ห้องสมุดกันต่อนะคะ อาค่ะจากที่ River of Life เมื่อกี้นะคะ เราก็จะไปกันที่ BookXcess ที่เรา plan กันไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะทุกคนก็ สรุปก็คือมันก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมเรานี่แหละทุกคน เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ อีกแค่หกร้อยเมตรตรงนี้นี่เองนะคะ ก็ อากาศร้อนทุกคนร้อนมาก แต่เดินได้อยู่เดินได้แบบชิลๆเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ BookXcess กันนะคะ นี่ทุกคนเดินมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเจอกับจารันเปตาลิงนะคะ ทุกคนเดินทะลุตรงไปตรงนี้ก็จะเจอโรงแรมของเราแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้างในนี้นะคะ ก็จะเป็นย่านของฝากนะคะ แบบคือเป็นพวกกระโปรงกระเป๋าเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ BookXcess อยู่ชั้นสองนะคะ นี่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ทุกคนเป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน เข้ามาด้านในแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่า BookXcess ที่แรกก็คือดูดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ในห้างเนาะ อันนี้มันอยู่ในโรงหนังเก่าทุกคนมันก็เลยอาจจะดูแบบโทรมๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่ทุกคนมันก็ดูแบบ feel vintage ดีนะคะ เป็นไม้ๆเนี่ย พื้นด้านหลังก็เป็นแบบเหมือนพื้นขึ้นไปดูโรงหนังอะทุกคนเออนะคะ อ่ะเดี๋ยวยังไงถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ร้านหนังสือ จุดเช็คอินที่ต้องมาก็คือมาแล้ว สรุปก็คืออยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยอะโรงแรมเราอยู่ซอยนู้น บุ๊กอยู่ซอยถัดมานะคะ ไป เดี๋ยวขอไปสลบสไลที่โรงแรมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวประมาณห้าโมง เดี๋ยวเราจะไปที่ตึกแฝดกันค่ะ เราจะไปถ่ายรูปคู่กับตึกแฝดกันนะคะเอาละค่ะทุกคนพักผ่อนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมตัวไปเที่ยวรอบเย็นกัน แต่พอลงมาปุ๊บ ฝนตกหนักเลยทุกคนแล้วก็รถติดมากนะคะ ตอนนี้เราเรียกแกร็บไปแล้วนะคะ จุดแรกที่เราจะไปเนี่ยนั่นก็คือ เค แอล ซี ซี Park นะคะ แล้วก็จะตะลอนตะลอนไปที่ตึกแฝดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปปินทาซานสโลมานะคะ ที่เป็นสะพานอุโมงค์นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทันแสงเย็นหรือเปล่านะทุกคน ถ้าไม่ทันก็อาจจะไปเป็นแบบรอบค่ำเลยนะคะ เพราะว่าตรงสะพานอุโมงค์เนี่ยเขาก็จะมีไฟเล่นไฟเล่นแสงให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะสวยไปในอีกแบบนึงเนาะ ก็ตอนนี้กำลังรอแกร็บนะคะ แล้วก็ฝนก็เริ่มซาแล้ว เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะทุกคนน่าจะรอดนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะทันหรือเปล่านะคะ ทุกคน ทุกคนเรามาถึง เค แอล ซี ซี Park แล้วนะคะ นี่ใหญ่มากทุกคนแล้วก็เห็นตึกแฝดด้วยนี่ไง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปในสวนสาธารณะกันก่อนนะคะ ว่าเห็นวิวตึกแฝดแล้วจะเป็นยังไงคือเราอะมาทริปนี้ใช่ไหมเรามาแบบตามรีวิวทั้งนั้นเลยทุกคนว่าเออมันเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าเราก็มาครั้งแรกไงเราก็ต้องตามรีวิวก่อนนะคะ เราเห็นว่าเขาอะถ่ายในในสวนเนี่ยสวยมากทุกคนแบบนั่งชิลๆมองวิวมองตึกแฝดนี่ทุกคนสวยมากไปนี่อีไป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 ถ่ายรูปกันทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้ว ตึกแฝดนะคะ ตรงนี้คนเยอะมากทุกคนก็จะมีคนที่แบบให้บริการถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยรูปละ เจ็ดสิบ บาทไทยนะคะ ทุกคนเราก็คิดว่าเออมันแพงเกินไปเนาะแล้วเราเป็นคนที่แบบถ่ายรูปเยอะทุกคนเราก็เลยเอาขาตั้งกล้องมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ต้องใช้คนถ่ายรูปนะคะ ก็ถือว่าได้รูปสวยอยู่ทุกคนนี่นะคะนี่คนเยอะมากเลยทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้วเนาะเราเดินมาทางด้านหลังที่เป็นสวนสาธารณะนะคะ นี่น้ำพุเขาเปิดไฟแล้วทุกคนสวยมากเลยนี่บรรยากาศดีมากทุกคนตรงสวนสาธารณะนะคะ ก็คือคนเขาก็มานั่งดูน้ำพุกันนะคะ ทุกคน ฮัลโหลทุกคนเช้าวันที่หกแล้วนะคะ และวันนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ แต่ก่อนจะกลับนะคะ เพราะว่าไฟล์บินของเราเนี่ยหกโมงเย็นทุกคนเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นตลอนตลอนหาซื้อของฝากเนาะแล้วก็ไปเดินหาสอบถามการเดินทางที่จะไปสนามบินกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะนั่งเอ่อรถบัสไปต่อรถบัสหรือว่านั่งรถไฟฟ้าไปต่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามข้อมูลกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะหาอะไรกินแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เดินเล่นแถวๆโรงแรมตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ทุกคนเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็จะเจอสุดโค้งสุดถนนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารเยอะมาก สามสี่ ร้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีอีก สองสาม ร้านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเลือกเป็นร้านนี้นะคะ Live and Co นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ แล้วก็นี่เป็นเมนูอาหารก็คือน่ากินอยู่นะทุกคนเนี่ย ป้ายเมนูอาหารก็คือน่ากินอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ทุกคนเราสั่งมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นข้าวไก่กรอบวิตซอสนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ไก่กรอบเหมือนกันนะคะ หน้าตาก็น่ากินอยู่นะทุกคน ราคาก็เหมือนคาเฟ่ทั่วไปเลย ก็ประมาณหลักร้อยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อ้าวไหนลองชิมให้ดูหน่อยสิ อันนี้จะมีซอส น่าจะเป็นน้ำสลัด เป็นไงบ้าง รสชาติ อร่อยใช่ไหม เออ แต่มันน่ากินอยู่นะ รสชาติมันแบบน่าจะดูเข้มข้นดีอะ เดี๋ยวมากินของเราบ้างดีกว่า อร่อยดี มันเป็นไก่กรอบ แล้วก็น้ำซอสมันรสชาติคล้ายๆ อ่า ข้าวหมกบ้านเราอะ ข้าวหมกไก่อะ ประมาณนั้น ก็อร่อยดีค่ะ เอาละค่ะทุกคนเราก็กินข้าวเสร็จแล้วเดินเล่นช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปขึ้นรถไฟนะคะ ที่สถานีพาซาเซนีนะคะ หลังโรงแรมของเรานั่นเองนะคะ ไปลงเอ่อ เค แอล Central นะคะ ทุกคนแล้วก็จะต่อรถไฟไปอีกสายหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วรถไฟกันก่อนนะคะ ทุกคน สาย สายสนามบินเนี่ยจะเป็นสายสีม่วงนะคะ ทุกคน สายสีม่วงที่เราจะไป
เราไป เค แอล Central
เค แอล Central เค แอล Central สี สี สีนี้ก่อน เนี่ย เค แอล Central อันนี้ปะ
เค แอล Central
คนละ หนึ่งจุดสาม ริงกิต
คนละ
เท่ากับ สองจุดหก
เอาใส่
นี่หลังจากนั้นเราก็ใส่บัตร ใส่ธนบัตรเข้าไปนะคะ นี่แล้วก็รอเหรียญนะคะ ชึบ ชึบ ก็จะเป็นเหรียญหน้าตาแบบนี้ ไปค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็น เส้นทางเดินรถไฟนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ พาซาเซนีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป เค แอล Central นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อ นี่เลย เอ่อ รถไฟสายสีม่วงนะคะ เพื่อที่จะไปสนามบินเนาะ นี่ โอเค ตอนนี้เราถึงที่ เค แอล Central แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาซื้อตั๋วไป เค แอล ไอ เอ กันต่อจ้ะ นี่ค่ะทุกคนเราเดินออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น เค แอล ไอ เอ Transit นะคะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นห้าง Nu Central นะคะ ก็สามารถไปเดินเล่นได้เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราไปสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าให้เราเดินมาทางนี้ นี่นะคะ this this way to เค แอล ไอ เอ นะคะ ก็เราก็เดินไปทางนี้แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วค่ะ นี่ทุกคนเราได้บัตรมาแล้วนะคะ ค่าบัตรเนี่ยคนละ ห้าสิบห้า ริงกิตนะคะ สองคนก็ร้อยสิบ ตีเป็นเงินไทยก็ สี่ร้อย กว่าบาทต่อคนเลยนะคะ ทุกคนก็ถามว่าแพงกว่า แพงกว่า Grab ไหมก็แพงกว่านะ เมื่อกี้เราเช็ค Grab อ่ะ มัน เจ็ดสิบห้า ริงกิตนะคะ แต่ว่าสองคนก็ตกคนละ สองร้อย กว่าบาท ซึ่งเราก็อยากลองนั่งรถไฟดูด้วยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่ามันก็อยู่หลังโรงแรมของเราด้วยนะคะ ทุกคนก็เดินทางสะดวกด้วยนะคะ ก็นั่นแหละประมาณนั้น อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราสังเกตว่ารถแก๊ปรถยนต์ของที่มาเลเซียส่วนใหญ่จะเป็นคันเล็กทุกคน แล้วก็คือ กระเป๋าเราใหญ่มาก เรากลัวว่าเออแบบ จะไม่พออ่ะเออด้วยความที่แบบเราคิดเยอะด้วยมั้งด้วยความที่ เราเห็นว่ารถมันคันเล็กอะทุกคนนะคะ ก็เลยอะลองเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเป็นรถไฟฟ้าแทนละกันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ เอ่อยี่สิบนาทีได้นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบแล้วเดี๋ยว รถไฟจะมาบ่ายโมงสี่สิบนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังรอรถไฟอยู่ค่ะ
นี่เข้ามานะคะ ก็จะมีที่วางกระเป๋าแบบนี้เลยทุกคนบนรถไฟนะคะ ชึบ
นี่ทุกคนเข้ามาก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะก็จะถึงสนามบิน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงสนามบินแล้วค่ะ ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีเองนะคะ จากเอ่อสถานี เค แอล Central นะคะ มาถึงสถานี เค แอล ไอ เอ ตึกสองนั่นเองนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆรอ เช็คอินขึ้นเครื่องกันจ้า